คนหลังข่าวค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งถือเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ผ่อนคลายความเครียด หลังจากที่เราเหนื่อยล้ามาตลอดทั้งสัปดาห์จากการทำงาน วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนบ้าง ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนเที่ยวเป็นค่ะ
อีกหนึ่งทางเลือกของการท่องเที่ยวในตอนนี้ก็คือ การได้เข้าไปเยี่ยมชมและชิมในสวนผลไม้รสดี วันนี้เราขอพาทุกท่านมากันที่สวนผลไม้มะยงชิดและมะปรางณนครนายกครับผม
สวัสดีครับ ผู้ชมหลังข่าวทุกท่านนะครับ วันนี้คนเที่ยวเป็นขอนำทุกท่านมาเที่ยวกันที่สวนผลไม้ครับ และเรามากันที่สวนมะยงชิดด้วยนะครับ เป็นของดีของจังหวัดนครนายกนะครับ บรรยากาศนะครับว่าทำไมเราต้องมาสวนผลไม้และทำไมเราต้องมาท่องเที่ยวได้ด้วยเนี่ยก็ต้องติดตามนะครับ ถือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์หนึ่งในการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกที่ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเพื่อชิมผลไม้รสดีอย่างมะยงชิดนะครับ ไปดูครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง
มะยงชิดและมะปรางของจังหวัดนครนายกนั้น ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติความอร่อยนะครับคุณผู้ชม และก็ยังเป็นสินค้าคุณภาพที่ได้รับมาตรฐาน GI หรือ Geographical Indication เครื่องหมายการรองรับสินค้าจากแหล่งผลิตที่มีทั้งคุณภาพและชื่อเสียงด้วย อย่างในสวนนพรัตน์ที่เราได้มาในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นผลผลิตที่มีจำนวนมาก และได้รับความนิยมของนักท่องเที่ยวมากมายที่เข้ามาชิมและชม
มะยงชิดของที่นี่ครับรสชาติหวานครับไม่ออกเปรี้ยวด้วยนะครับรสชาติดีครับที่สวนนพรัตน์แห่งนี้นะครับไม่น่าล่ะครับเขาถึงได้ดังเพราะว่า ด้วยสายพันธุ์ของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าแน่ๆคือแร่ธาตุทางดินเนี่ยน่าจะดีมากๆแล้วก็ทำให้ มะยงชิดตอนนี้ขายดีมากๆนะครับแล้วรสชาติก็ดี ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าบ้านการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกนะครับอยู่กับท่านผอ.ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานปราจีนบุรีนครนายกแล้วก็สระแก้วในจุดเดียวกันเลย3ที่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ผอ.วันดีเผื่อนอุดมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติอย่างมากครับที่ให้เกียรติรายการคนหลังข่าวกับคนที่เป็นมาถ่ายทำที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ผอ.ครับพูดถึงณเวลานี้ นี่คือสวนมะยงชิด ที่ขึ้นชื่อ
ค่ะ
นำมาสู่การท่องเที่ยวยังไงได้ต่อเนื่องครับยังไงไล่ฟังหน่อย
ก็ เขาเรียกว่าแต่ละช่วงเวลานะของ season เนี่ยมันก็จะมีผลไม้หรืออาหารที่จะมารอรับนักท่องเที่ยวนะคะททท.ก็เลยปักหมุดเส้นทางท่องเที่ยวมาชิมมะยงชิดถึงสวนนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ
สร้างรายได้เข้าสู่พื้นที่ไม่ใช่เฉพาะสวนนะคะเพราะว่าในการเดินทางของนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะเดินทางมาที่สวนเนี่ยก็จะต้องแวะร้านคาเฟ่
อืม
หรือร้านอาหารหรือแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงในบริเวณสวนก็เป็นการสร้าง
ครับ
route แบบ one day trip
อืมครับ
นะคะในการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวรายได้ก็จะเข้าสู่พื้นที่ของอำเภอนั้นๆค่ะ
ยิ่งใครมาเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปเดี๋ยวนี้นิยมถ่ายรูปกันเช็คอินกันโพสต์สวยๆนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วคุณได้ทานผลไม้ที่คุณถ่ายตรงนี้แหละกินตรงนี้แหละกินในสวนถือว่า อารมณ์เหมือนว่าเราไปกินหอยในทะเลนะ
ถูกต้องค่ะมันก็จะได้เขาเรียกว่าอะไร
<laughs> กินถึงที่
feel บรรยากาศเนาะแล้วก็ถ้าเรามาเนี่ยเก็บจากต้นนะคะมาดูเลยอย่างเงี้ยช็อปตามใจว่าอยากได้ไซส์ไหนได้เลยค่ะ
บรรยากาศเต็มที่ ครับผมวันนี้ต้องขอบพระคุณครับท่านผอ.วันดีเผื่อนอุดมมากที่ให้เกียรติกับเราและได้พูดคุยถึงเรื่องดีๆกับที่นี่ทั้งปราจีนบุรีทั้งนครนายกที่นี่นะฮะที่อยู่นี้และก็สระแก้วด้วย
ค่ะ
ขอบพระคุณอย่างมากครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการท่องเที่ยวเป็นทางเลือกสำหรับทุกท่านนะครับจะเที่ยวที่ไหนก็ได้ครับแต่ว่าถ้ามาเที่ยวในสวนผลไม้เนี่ยเราก็จะได้ทานของอร่อยด้วยนะครับอย่างเช่นสวนมะยงชิดแห่งนี้ของจังหวัดนครนายกที่เราเก็บมาฝากกันนะครับ วันนี้นะครับคนเที่ยวเป็นต้องขอขอบคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกปราจีนบุรีและสระแก้วครับที่พาเรามาที่นี่นะครับและพบกันใหม่กับคนเที่ยวเพนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ